ลึกหลายชั้นมาก แต่ผมคลี่ออก ซะจนมันดูง่ายแค่นั้นเอง นะเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์เดี๋ยวไปข้อ2ต่อ ดูแค่ข้อแรกสินะความร่ำรวยออกกำลังกายนะ อยากช่วยเหลือคนอื่นได้เหมือนครูเตครับนะ ผมคิดว่าทำได้นะทุกคนเลย ผมก็เคยนะ คุณรู้ไหมว่าความน่าเกลียดของผมมันคืออะไรรู้ไหม ผมก็อยาก ตอนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยตอนช่วงวัยรุ่นน่ะ อยากอย่างนี้แหละ อยากช่วยเหลือคนอื่นได้ อยากมี impact กับคนอื่น อยาก ตอนนั้นมันไม่มีครูโค้ชหรอก ไม่รู้อะอยาก อะไรสักอย่างที่มันอยากช่วยอะ อยากเท่อะอยากเป็นฮีโร่ อยากเป็นคนมีความรู้อะ มันเท่กว่าเป็นคนที่หน้าตาดีเยอะ มันเท่กว่าเป็นดาราเยอะ นะ แต่คุณเชื่อไหมว่าสิ่งเดียวที่ ขัดขวางผมคือตัวผมเอง นั่นก็คือ ทุกคนที่มีความรู้ ทุกคนที่เท่ในแบบที่ผมมองอะ ที่ผมไปเสพอะ เขาจบจากเมืองนอกหมดเลย นี่ไม่ใช่ตัวขัดขวางนะ ผมไม่ได้บอกเป็นสิ่งขัดขวาง แต่ขัดขวางจริงคือผม ก็ผมมีความคิดลึกๆ ลึกระดับกว่าจิตใต้สำนึกอะ คุณไม่มีทางหาเจอได้ด้วยระดับที่คุณจะไปคิดหาเอง มันจะโผล่ขึ้นมาเองเมื่อคุณปลดล็อกตัวเอง คุณถึงจะเข้าใจว่าที่ผ่านมาคุณคิดอะไรบ้าง แต่มันออกมาไม่ได้ด้วยการคิดวิเคราะห์ นั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดนะครับ จนผมได้